ไป แล้วเราไปดูน้องไตเติ้ลกัน วันนี้น้องไตเติ้ลหาปลาจะให้ย่าตุ้มทำ ผัดฉ่าปลา ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เราไปดูกัน โอ้โห ปู่เตี้ยมา ปู่ช่างมาตัวเนี่ย
ได้แล้วปลา
ไหน โอ้จริงละ ไหนโซซิโซซิ
พี่ยังตกไปดูเหยื่อ
ไหนปลา เอามันไม่นั่นบ่ไม่เอาขังไว้เลย
บ่มีแนวขัง
โอ้ไปเอาคุ
ก็จะทำครัวแล้ว
ปู่ว่าเดี๋ยวสักหน่อยก็ทำครัวแล้ว ปู่ว่า โอ้โห คือหากินได้มานเทว่าหลานนี่
บ่สั่งก็8 ขีด มั้ง
8 ขีดมั้งเพิ่นว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน
เตาคือขักแค่ว่าเตา
เผื่อว่ามันได้อีกต้องเอาวางไว้ เอาวางไว้ข้างนอกก่อน
ไว้หั่นล่ะเช็ดตะกร้าไว้หั่นล่ะ
บอตะกร้าเผื่อมันได้ตัวอีกตัวหนึ่งไง นี่ เดี๋ยวย่าจะไปหาอะไรมาลอง ไปหาอะไรมาใส่ คุแถวนี้ก็มีอ่ะลูกอ่ะ เอาวางไว้ด้วยนะ โอ้โห ผู้โซกะสงสัยเมา หมอบ่มีหมองพึ่งหมอก็เลยลงมาเซ็ตเอง <laughs> ผู้โซก็สงสัยแมว
ไปผู้บอก
หาเอง มันแน่มากนะปูเตี้ยเอ้ย ร้านเจ้าสำเร็จแล้วเด้อ ช่วยเหลือตัวเอง พี่ปูโสมันอยู่พี่ ปูโสอยู่พี่ ทำลาย โอ้ ไฟแรง ไฟแรง วันนี้กินข้าวรอบกองไฟ กินข้าวอ้อมกองไฟกันมื้อนี้ โอ้ หนาวหนาว คุณอามองนอนก็เฮ็ดเตรียมไว้แล้ว ปูบ่ได้เฮ็ดซุ่ม อย่าเอากะละมังมาแล้ว เอามาขังปลา อย่าเอาน้ำมาด้วยแล้ว ไหนตะกร้าปุเตี้ย
ว่าหรอกเอานี่ล่ะ
เนี่ย ใส่นี่ก็ได้นะลูกเนาะ เออมันคือตัวอ้วนดีแท้ว่าปลานี่
อ้วน อ้วนตัวน้อย
หายใจทางเหงือกเลย เออนอนอยู่อย่างนั้นบ่แหม
ขาพิการแล้วเนาะ
เป็นน่ะ
ผู้โชคไม่ให้ขาให้มันล่ะ
เดี๋ยวย่าไปเอาน้ำมาเพิ่มอีกก่อนเอากระมังเอาคุมาใส่น้ำมาอีกก่อน น้ำบ่เต็ม ได้จังหนึ่งโตเด้อผู้โส ไปประมาทมันเด้อ
ยังหน่อยหน่อยสุดแล้ว
ไหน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  เราไปดูปลา
อ้วนนี่อ้วนอยู่ในอ้วนนี่อ้วน
อยู่นำนาโม
เพื่อนคุณ
ตั้งแต่มาไม่ลงมาข้างล่างเลย
เขาสิอยู่น้ำกันมือแรงนั่น
เออเขาสินอนน้ำกัน
ป้า
หยอกกันมานำทางสะอุกสะอุย
คักขนาด
เออนาโมกระซุก
เขามีความสุขขนาด
เออ นาโมกระซุก
อยู่บ้านบ่มีแนวนี้
เนี่ยบ่มีโมเมนต์แบบนี้ โอ้โห ปลาใหญ่เลย
กี่ตัวแล้ว
หนึ่งตัว เบิ่งอุปกรณ์ขังยามาป้องกันไว้พุ่นนะ
บ่มี
พุ่นนะบึบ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 อยู่
ป้าบักเตาป้าดมขี้หมาพร้อม
ใช่ล่ะขี้หมา
ขี้หมา
วาย
บ่ได้กินขี้หมาเด้อ
<laughs> บ่ได้กินขี้หมาเลย
แต่เห็นขี้หมาอยู่หม้องนี้นำ
ขี้หมาน้อยนี่แหละโตการ
นี่แหละ
เอาคุยกันมันก็สิบ่มาแล้ววะ
นะไปเจอพรอื่นนะ
อืม
มันคือย่านออกลายแท้
ย่านปลากินแบบนี้โตเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวเขากับมันกับปลดลอกได้ กับเปิดหนาลอกเลย
อย่าย่านหลายบ่ เอาให้มันได้อีกตัวหนึ่งมันบ่อิ่มได้หลายคน ให้มันได้อีกตัวหนึ่ง
ไม่กินแล้ว
เป็นหยัง
เต้า ปูว่าตกปลาด้วยใบหญ้าลองดูซิว่ามันโอเคไหม มันออกมานี่
บ่เคย
บอเอาพี่เอาพี่
เอาไปมาเดมาหาปู
บ่เคยรู้จักเลย
ปู
วันนี้นำบอก
ปูสิ เอาใบหญ้าใส่เบิ่ง
วันนี้นำบอกว่า
มันก็อยากเปลี่ยนอาหารเนาะ ถ้าได้ใบกะหล่ำแห่งดีใบกะหล่ำผัดอยู่ในถุงบ่ได้เอามา
ตอนนี้ก็กิน
กะหล่ำใบกะหล่ำมันแห้งมาก สวบฟับล่ะ
รอบหน้าเขาจัดการ
ว่ามันจะมีความสุขในการอยากกินบ่ ผู้เห็นในคลิปว่ามัน
เขาตกไปนะ
ปลาตะเพียนปลาอะไรนี่แหละ
ตะเพียนโอเค
เอานี่เด็กกองใส่ปลาของผู้ใดเอามาไว้นี่นี่ มีปลาบ่อยู่นี่ เฮ้ยเติ้ล เติ้ล กองใส่ปลาตัวนี้หนูด้วยดูหรือยัง
อ่ะ
มีปลาไหม
ไปเห็นบ่มีดอกบ่มีดอก
ใครจะมาหาไว้วะติ
คนว่า
กล่องเปล่าเติ้ลเอ้ยกล่องปลาเปล่าอันนี้ไม่มีปลาสักตัว
พอแล้วมาแล้ว
มาแล้วเนาะจอดอยู่นี่
คนบนนี่ดอก
คนบน ตุ้ม ไอ้เต่างอยได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเปิดประตูให้ ปลารถมาหรือยัง บอกโอ้ ขนาดกลาง
โอ้ให้มาตกคนเดียวสิ
เขาได้หญ้าออกทำไมตรงนั้น อยู่ในที่เนี่ยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาให้ไก่วิ่งบ่ ไก่วิ่ง สวนอินทผลัม ทุ่งเอ๋ยทุ่ง รวงทอง <laughs> ใช่ป่ะปลาพิการเพิ่นว่า
เนี่ยมาตกวันนั้นมาได้ชักตัว
เออดีนะมันยังได้หนึ่งตัวบ่ มันเก่งออก
โอ้ยลืมเอาที่เครื่องผัดชามาว่ะ จะกลับไปเอาอีกแล้วบัดนี้ ลืม
ก็ทำเมนูอื่นก็ได้ ต้มก็ได้
คิดว่า เต่าจะไม่ฝีมือขนาดนี้เลยเหรอ
เรา
ผมสิเสียแล้วบ่เอามาใส่ หมดเลย
แมงอะไรวะเนี่ย น่ากลัวเว้ย